มีชนะ1เสมอ1แพ้1มี4แต้มเหมือนกันนะครับส่วน 4แต้มก็4แต้ม
ครับ
ของอาร์มี่ครับ ออกสตาร์ทปีนี้ดันมามีปัญหาการบาดเจ็บที่เป็นการช่วยประชาสัมพันธ์ของศูนย์ข้อมูลคนหาย เสมอมัน 1-1 ในขณะที่ทางฝั่งของอาร์มี่ยูไนเต็ดก็เสมอเหมือนกันนะครับเล่นในบ้าน
ที่มาก่อนหน้านั้นครับเจ้าถิ่นบุกจากขวาไปซ้ายได้เขี่ยเริ่มเล่นก่อนอีก90นาที เอเนโต เข้ามาในคุนิยาม่าธนากรโนโตะเบิ้ลจังหวะเดียวอาช่องมาที่ธนากรแดงทองงัดนิ่มๆแล้วก็1ประตูต่อ
คือบอลมันมาตั้งแต่อเนโซครับให้เข้าในแล้วชิงจังหวะเดียวกับฟุนายาม่าดูครับ4คนแล้วสุดท้ายมาจบโดยธนากรแดงทองครับโอ้โหเจอบอล
ขวา บอลเปิดโค้งมาเสาแรกเดินมาตรงนี้โอ้โหธนา แม่สุรชาติมากกว่าสุรชาติครับที่จังหวะไม่รู้ว่าบอลจะมาถึงก็เลยจะใช้หน้าขาพักแต่กลายเป็นว่าพักแล้วทะลักต่อให้เอเนโตมาอีกแล้วธนากรขอแล้วเอเนโตให้มาที่ธนากรแดงทองโอ้โหเกือบบางไปนิดเดียวเท่านั้นครับ คุยาม่าให้โนโตปัดเปิดไปทางมงคลลูกนี้โขกย้อนสอน เดียวดีปัดโด่งมาทางเสาสองแปรย้อนสอนโอ้โห
ครับโอ้ง่ายๆเลยครับทุก คนมองด้านไกลหมดเลยครับหันหน้ามองบอลด้าน
ครับ มาของเอกชัยโนโตะมาแล้วครับให้โนโตะรับ 3-0 เลยครับปิดเกมนี้ของทางอาร์มี่นี่ครับรออย่างนี้แล้วมาจริงๆ
ดีเหลือเกินครับเกมนี้ของอาร์มี่ให้มาจบโดยโนโตะ
โอ้ตัดมาได้จริงๆครับเราผมแป๊บเดียวกันว่าเพื่อนตำรวจ
ดูครับจากลูกฟรีคิกโยนมาตรงนี้นี่ครับสุรชาติสารีมสอดมาหม่งครับไล่มาห่างๆ 1-3 ครับ ช่วงทดเวลานาทีสุดท้ายครับแต่ว่าก็ไล่ไม่ทันอยู่แล้วครับเพราะเวลามันหมด